ครับ สวัสดีครับ ภาคฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถ่ายบรรยากาศครับ กลางทุ่งนาเลยครับ พุ้นครับ ปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติครับ 10 กว่าตัวครับ สบายสบายครับ เข้าแล้วครับ ถึงเวลาหิวน้ำก็ย่างมากินน้ำอยู่อ่างครับ ครับ เบิ่งครับ ชมเบิ่ง นี่ตัวสิขายสองโคมครับ ครับ นี่ครับ เห็นมาไหม แม่ขาว แม่ขาวลำพูนครับ สดดีนะครับ ลูกแรกครับ แข้งขาดี หางดี เล็บดี ทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ รับประกันถกถอนเดือนหนึ่งครับ เป็นลูกสาว 5-6 เดือนครับ สงสัยแม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับอะครับ เพราะว่าเป็นงัวฝูงครับ นี่ ความสูงแม่อยู่ประมาณ 135 บวกลบครับ เพราะแม่นแม่น้อยๆ เด้ครับ ครับ เบิ่งโลดครับ น่าเลี้ยง เอ้า นี่เราซื้อเอาโลดครับ ตัวใหญ่ ว่าหาถ้าเรียกสีหรอกครับ ผมว่ามันน่าเลี้ยงอยู่ มันถืก เปิดราคาไว้ถืกๆ ครับนี่ 19,500 ครับ เบิ่งโลดครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลย ลูกสาวก็ใหญ่แล้วครับ เป็นเครื่องแดง เครื่องอมนะครับ ดำแดงครับ ขาว งัวขาวครับ ขาวบริสุทธิ์ครับ ผมก็ว่าน่าเลี้ยงอยู่ ตัวใหญ่ปานนี้ครับ ครับ พุ้นแม่แดงครับ แม่แดงกับลูกครับ ลูกผู้นะครับ งัวลูกแรกคือกันครับ มักสีแดงครับ ลูกก็ 5-6 เดือนคือกันครับ เบิ่งครับ อันนี้เปิดถืกครับ 18,500 ครับ ส่งให้ฟรีคือกันครับ รับประกันตำหนิครับ นี่ เบิ่งโลด ได้งัวสองตัวครับ สดใสดีครับ ครับ ปล่อยกินหญ้านำหมู่อยู่นี่ครับ เหลือตนครับ นี่หูดำจิ้มดำเด้อครับ นี่โบด นี่โบดครับ หยอดแสงเนี่ย โบดทั้งแม่ทั้งลูกครับ ครับ เลี้ยงครับ อ้วนขึ้นมามันตัวน้อยดิ้งว่านี่ครับ ความสูงอยู่ประมาณ 135 บวกลบเหรอครับ บ่แม่นแม่น้อยหรอกครับ ได้ใหญ่ได้สดอยู่ดอก นี่หญ้าหลายๆก็เอาไปเลี้ยงครับ นี่มาอ้วนมาแม่น้อยแล้วครับไทกลางเฮาอยู่ครับ ไอ้งัวสองตัวครับงัวบ่ถือตัวละหมื่นซ้ำ ตัวละ9,000 9,000กว่าโอ้ยเสียคันงัว ที่มันจะได้เด้อครับ นี่ 30,000กว่าขึ้นแล้วครับ แม่ลูก ครับ นี่คือว่า มีเงินหลายๆก็ซื้อไปไว้ไปเก็บแล้วครับ เลี้ยงไว้ครับบ่เสียหลายหรอกครับครับ นี่คือผมถ่ายธรรมชาติเลยเด้อครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติครับ นั่นล่ะ แม่แดงกับลูกผู้นี่ 18,500 แม่ขาวกับลูกแม่นี่ 19,500 ครับ กันเอาสองคู่สองโคมนี่ก็สิเป็น 39,000 ครับ ได้งัวตั้งสี่ตัวครับ คุ้มแสนคุ้มครับ โอ้ย เนี่ย มันแม่น้อยๆดิ ได้สดใส สีสับลูกงัวลูกแรกครับ หิวหญ้า อึดหญ้า กินหญ้าครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเอามาปล่อยกินหญ้าซะกันครับ เดี๋ยวจะได้ขึ้นรถ <laughs> จอดจะได้จอด จะได้ลงรถมากินหญ้านำหมู่ หมู่นั้นสำบายแล้วมื้อนี้ หมู่นั้นบ่ทันได้ขาย รอเบิ่งปีหน้าครับ ปีหน้า ธ.ก.ส. นี่ล่ะ มันอดบ่ได้ดอกครับ ต้องหมุนเวียนออกไปครับ ปล่อยออกคอก เกี่ยวข้าวแล้วกำลังสิเหลี่ยมขึ้นหมู่นั้นก็ได้ อิสระเสรีนี่ สำบายโพด หาอยู่หากินเบิดมื้อเบิดคืนครับ บ่ให้เข้าคอกเลยเด้ กลางทุ่งนี่ คือจะเข้า เขาบ่เข้าก็แล้วแต่ล่ะครับ ธรรมชาติธรรมดาเลย น้ำก็มีกิน น้ำมีอยู่เต็มอ่างพุ้น นี่ครับ สำบายนี่ ล้อมไว้เบิดครับ นี่ บริเวณนี่ครับ สำบายโพด 40 ไร่ครับ ล้อมไว้ สำบายมันยามนี่ละ ยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่ละครับ ยามขังคอก ยามหน้าฝนก็ธรรมดาครับ นี่ผมถ่ายให้เห็นธรรมชาติเบิ่งคักๆ ครับ ก่อนตัดสินใจครับ ถามกันครับ ครอบครัวครับ ตกลงปลงใจครับ โทรมาครับ ส่งให้เลยครับ ส่งให้ฟรีฮอดบ้านครับ สบายสบายครับ ไปเก็บเงินอยู่พุ้นล่ะครับ นำบ้านนำซองพุ้นล่ะครับ บ่ต้องห่วงครับ เก็บเงินบ้านเลย ฮอดคอกฮอดหยังพุ้นล่ะ เก็บเงินปลายทางครับ สบาย ไม่ได้ยาก วันก่อนก็แล่นแล่นซุมื้อครับ ผมก็ได้กลับมาบ้านนี่ ล้าอยู่ ล้าทั้งงัวทั้งคนครับ ธรรมดาละครับ อยู่บ่ได้ละครับ อยู่บ่เป็นหรอกครับ ต้องไปล้อหมุน ครับ ทำมาหากินครับ ครับ อยากลมแฮงจักหน่อยเด้อครับนี่ ลมอยาก ลมมีลมจักหน่อย บูบๆ บาบๆ เนี่ย กันใส่ไมค์อยู่เด้กันนะ กันแม่นบ่ใส่ไมค์ปากเปล่านี่ยังสิ เสียงก็สิลมฟูๆ ครับ นี่ก็สิพอได้แน่อยู่นั่นล่ะ ก็สิบ่ปานใดครับ พอไมค์นี่ก็ ตัวบังลมมันก็หายซะ มันหายไป หาบ่พ้ออยู่นี่ สิได้ซื้อไมค์อยู่ ไมค์ก็ได้ครับ <laughs> อีซาโลเล่ โอ้ย แขนสั้น อ้วนเร็วบ่ได้อะ ออกคอกมานี่อ้วนเลย ตะกี้อยู่ในคอกจ่อยๆ นี่ แขนตะกินคัก ซาเล่บวกมันนาค <laughs> ครับผม ถ่ายเล่นถ่ายบรรยากาศไป ครับ เบิ่งเล่นไป จะเบี้ยกันเด้อครับ นั่นละ เบิ่งเล่นๆ ไป เพื่อความบันเทิง มักกะโทรมาครับ ครับ บ่มักกะบ่เป็นหยังครับ ธรรมดาครับ ครับผม อ้าว ผม ครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับ ครับผม ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ